พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะกลุ่มเด็กทารกแรกเกิดจนถึงสองขวบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำถุงพระราชทานสำหรับเด็กเพื่อพระราชทานเป็นพิเศษ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ในการนี้ทรงสกรีนข้อความพระราชทานด้วยหมึกลงบนถุงพระราชทานสำหรับเด็ก และทรงบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งของจำเป็นต่างๆ ลงในถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน หนึ่งพัน ถุง เพื่อพระราชทานแก่เด็กในพื้นที่ประสบอุทกภัย ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยครอบครัวประชาชนที่ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กทารกแรกเกิดและเด็กเล็ก ที่อยู่ในสถานการณ์อุทกภัยร้ายแรง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำถุงพระราชทานสำหรับเด็ก ตลอดจนจัดหาสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็ก บรรจุลงในถุงพระราชทาน อาทิ ตุ๊กตาผ้าห่ม เป้อุ้มเด็ก นมผง อาหารเด็ก ผ้าอ้อมสำเร็จรูป สำลี ฟองน้ำเช็ดตัว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และผลิตภัณฑ์ซักล้างสำหรับเด็ก โดยพระราชทานสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุสองขวบ เพิ่มเติมจากถุงพระราชทานทั่วไป จากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทย เป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และดินสไลด์ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดแม่น้ำโขง ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน บาดเจ็บและเสียชีวิต รวมถึงเกิดความเสียหายแก่บ้านเรือน และทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับหน่วยราชการในพระองค์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งให้เข้าเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีพระราชกระแสให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วน ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ น่าน พะเยา แพร่ ตาก พิษณุโลก หนองคาย และเลย ทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน และจัดรถครัวสนาม ปรุงอาหารให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ประสบภัยต่างๆ เมื่อสถานการณ์อุทกภัยเริ่มคลี่คลายจำเป็นต้องฟื้นฟู และทำความสะอาดบ้านเรือนที่มีดินโคลนไหลมากับน้ำทับถมเป็นจำนวนมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง พร้อมอุปกรณ์ประกอบให้แก่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับนำไปช่วยเหลือประชาชน ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยทุ่นแรงในการทำความสะอาด และฟื้นฟูบ้านเรือน ที่สาธารณประโยชน์ วัด ถนน และสถานที่ราชการ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว นอกจากนั้นยังมีพระมหากรุณาธิคุณแก่กลุ่มบุคคลที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยจิตสาธารณะ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน พวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพ ผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพแก่จิตอาสาที่เสียชีวิต รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับจิตอาสาที่รับบาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทั้งนี้ได้มีพระราชกระแสทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบภัย ทรงชื่นชม และพระราชทานกำลังใจแก่จิตอาสาจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ซึ่งต่างเสียสละกำลังกาย กำลังปัญญาและกำลังทรัพย์ มาร่วมกันปฏิบัติการให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย ต่างร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มกำลัง ทำให้ประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการให้ทุกคนมีจิตอาสา พร้อมที่จะเสียสละและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนสามารถทำให้สถานการณ์รุนแรงคลี่คลายลงได้ตามลำดับ โดยในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถุง ไปมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ และนายอำเภอ ณ หอประชุมอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เพื่อเชิญไปมอบแก่ครอบครัวที่มีเด็กทารกแรกเกิด และเด็กเล็กที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย